สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้ เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆ ที่ง่ายๆนะคะ คลิปนี้มาสร้างแพทเทิร์นกางเกงกันค่ะ ซึ่งจะเป็นกางเกงมีขอบเอวนะคะ มีกระเป๋าข้างหรือว่าใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ด้านหน้าจะมีจีบปล่อยนะคะ จะทำเป็นไซส์ M ค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ด้านขวามือให้วัดลง 5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางหน้านะคะ ให้วัดเป็นเป้ายื่น 4.5 เซนติเมตร วัดเป็นความยาวของกางเกงนะคะ 34 เซนติเมตร ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จากเส้นเอวนะคะ วัดลงมาเป็นเส้นเป้าลึก 27 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ ความกว้างชิ้นหน้า 27 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เป้าลึก 27 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นผ่านจุด 4.5 เซนติเมตรที่กำหนดเป็นเส้นเป้ายื่นชิ้นหน้าค่ะ กึ่งกลางหน้า วัดเข้า 1 เซนติเมตรกำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็วัดขึ้นมา 6 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันเป็นเส้นสะโพก แล้วก็จุดมุมฉากนะคะ วัดขึ้นมา 2.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเป้ายื่นของชิ้นหน้าผ่านจุด 2.5 เซนติเมตรมาที่เส้นสะโพก จากเส้นสะโพกก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้น 1 เซนติเมตรค่ะ ในการโค้งก็โค้งให้เส้นกลืนกันนะคะ กึ่งกลางหน้าวัดลง 1.5 เซนติเมตรกำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็จากจุด1เซนติเมตรให้วัดออกไป 23.5 ส่วนที่เหลือก็โค้งเส้นสะโพกค่ะ ซึ่งในส่วนของเอวขยายเข้าออกได้ในจุดนี้นะคะ แล้วก็เส้นเอวนะคะวัดออกไป8เซนติเมตร แล้วก็ทำจีบนะคะ2เซนติเมตร แล้วก็วัดออกไปอีก2เซนติเมตร แล้วก็ทำจีบอีก2เซนติเมตร จะเป็นจีบลอยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาจับจีบก็จับจีบประมาณนี้นะคะ ขยายเข้าออกได้ในจุดนี้นะคะ หรือว่าเพิ่มหรือลด จีบก็ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระเป๋า ก็วัดเข้ามานะคะ2เซนติเมตร ปากกระเป๋า14เซนติเมตร ติดเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็วัดเข้ามา10เซนติเมตร ในส่วนของกระเป๋าจะวาดกระเป๋าแบบโค้งๆหรือว่าตรงๆก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เก็บข้างตัวนิดหนึ่งนะคะ ครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ในส่วนข้างตัวก็เก็บนิดหนึ่งนะคะ อาจจะครึ่งเซนติเมตร หรือว่า1เซนติเมตร ด้านนี้ก็เก็บนะคะ 1.5 เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนที่ กึ่งกลางหน้า จีบนะคะ ก็โค้งแนวเอวใหม่ค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ด้านบนก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ความยาวกางเกงก็เท่ากับชิ้นหน้าคือ34เซนติเมตร ความกว้างของกางเกง27เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เบ้าลึกก็เท่ากับชิ้นหน้าคือ27เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากจุดเส้นเป้าลึกก็วัดขึ้นมา6 เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า จะเป็นเส้นสะโพกค่ะ แล้วก็ส่วนเป้ายื่นชิ้นหลัง อีก1เท่าของชิ้นหน้า ถ้าชิ้นหน้าใช้4 เซนติเมตรชิ้นหลังก็8 เซนติเมตรนะคะ ถ้าใช้ที่ 4.5 เซนติเมตรชิ้นหลังก็วัดออกมา9 เซนติเมตรค่ะ ในส่วนของเป้าลึกชิ้นหลัง ถ้าชิ้นหน้า4 เซนติเมตรก็อีกเท่าหนึ่งก็8 เซนติเมตรนะคะ ถ้าใช้ที่ 4.5 ก็ตีเส้นออกมา9 เซนติเมตรจะเป็นเป้ายื่นของชิ้นหลัง ปลายขาก็ตีเส้นลงมา9 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหลังให้วัดเข้า2 เซนติเมตร แล้วก็วัดขึ้นนะคะ 2.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก ในจุดนี้ก็โค้งที่3 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นเป้ายื่นชิ้นหลังผ่านจุด3 เซนติเมตร ผ่านจุดสะโพกโค้งให้เส้นกลืนกันค่ะ แล้วก็จากจุดเส้นเอวด้านบนนะคะ ให้ตีเส้นออกมา 23.5 เซนติเมตร ส่วนที่เหลือก็โค้งเส้นสะโพกค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ทำเกล็ด3 เซนติเมตรวัดออกด้านละ 1.5 เกล็ดยาว8 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านนี้ก็เก็บ1 เซนติเมตรนะคะ เส้นเชื่อมกันให้สวยงาม แล้วก็ตีเส้นให้สวยงามค่ะ ด้านนี้ก็วัดเข้ามา 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ วัดรอบเอวดูนะคะ จะเป็นกางเกงเอวต่ำนะคะ เมื่อใส่ขอบก็จะเหลือประมาณ 29 ครึ่งหรือว่า 30 นิ้วนะคะ ในส่วนของเอวสามารถที่จะขยับขยายเข้าออกได้ตามความต้องการของผู้สวมใส่นะคะ วัดเข้าจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ จาก2 เซนติเมตรก็อาจจะเข้ามาที่3 เซนติเมตรก็ได้ค่ะ ถ้าต้องการให้เอวเล็กลง เวลาวางผ้าชิ้นหน้า ก็วางตามยาวผ้าตัด2ชิ้นเผื่อเย็บโดยรอบ ชิ้นหลังก็ตัด2ชิ้นเผื่อเย็บโดยรอบ ในส่วนของกระเป๋า ก็ให้กดรอยออกมานะคะ แล้วก็ในส่วนของซิป ถ้าใครจะใส่ซิปด้านหน้า ก็วัดออกมานะคะ3 เซนติเมตร ซิปก็ราวๆ7เซนติเมตร ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของซิปค่ะ ในส่วนของสะโพก จะอยู่ที่ 41 นิ้วนะคะ ก็จะอยู่ในไซส์ M ค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ